บ้าบอลไทย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เป้าบ้าบอลไทยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปก็ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดถูกใจ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนหัวใจนะครับของทีมชาติไทยที่บุกไปแพ้เติร์กเมนิสถานนะครับวันนี้เราจะมาถอดบทเรียนจากเกมที่แฟนบอลหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหัวจะปวดนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยบุกแพ้นะครับบุกไปแพ้ทีมชาติเติร์กเมนิสถานถึงถิ่นนะครับ1-3นะครับในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของผลการแข่งขันที่แพ้นะครับแต่มันมีรายละเอียดในเกมที่ทำให้แฟนบอลถึงกับเซ็งไปตามๆกัน ซึ่งในเกมนั้นนะครับเตะกันที่สนามอัตกาบัตสเตเดียมสนามหญ้าเทียมในกรุงอัตกาบัตประเทศเติร์กเมนิสถานซึ่งทั้งสองทีมต่างชนะมาในเกมแรกนะครับของรอบแบ่งกลุ่มนัดนี้จึงเหมือนเป็นศึกชิงจ่าฝูงในกลุ่มดี แต่เกมยังไม่ได้ทันได้ตั้งลำกันดีเลยนะครับนักฟุตบอลบางคนก็ยังไม่ได้โดนลูกฟุตบอลโดยด้วยซ้ำนะครับหรือแฟนบอลบางคนยังอาจจะไม่ได้เปิดทีวีขึ้นมาดูนะครับ ผ่านไปแค่36วินาทีเท่านั้นเอง ติดท็อปอิมาอิลนะครับหลุดไปยิงให้เจ้าถิ่นขึ้นนำ1-0แบบที่แฟนบอลไทยยังไม่ทันได้เปิดขนมขึ้นมากินระหว่างดูฟุตบอลด้วยซ้ำนะครับสุดท้ายเราก็พ่ายไปแบบเจ็บใจ1-3นะครับคู่แข่งยิงตรงกรอบแค่4ครั้งแต่ได้ถึง3ประตูนะครับส่วนทีมไทยเต็มไปด้วยคำถามเยอะแยะมากมายนะครับว่าจัดผู้เล่นยังไงถึงทำไมถึงเปลี่ยนผู้เล่นยกชุดนะครับจากชุดที่ชนะอินเดีย แผนการเล่นเป็นยังไงทำไมนักฟุตบอลอืดจืดชืดแบบนี้นะครับซึ่งมันก็คือจุดที่ต้องพูดถึงกันเยอะมากนะครับก็คือเรื่องของการจัดตัวเบนจามินเจมส์เดวิดพิธิวัฒน์หรือว่าปรเมศอาจวิไลนะครับที่ทำผลงานได้ดีในนัดที่เจอกับอินเดีย กลับต้องมานั่งเป็นตัวสำรองขณะที่เจริญศักดิ์วงกร และเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่แทบไม่ได้ลงเล่นเกมก่อนที่จะกลับมาเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติไทย เวลารวมที่เล่นให้กับต้นสังกัดไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับจากที่ได้ไปเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับและจุดที่หนักที่สุดของเกมนี้ก็คือแนวรับนะครับโดยเฉพาะชินภัทรลีออ ที่มีส่วนกับการเสียทั้ง3ประตูเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีนักเตะบางรายออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุที่แพ้นะครับไปโทษสนามอย่างโน้นอย่างนี้นะครับไม่คุ้นชินกับ สนามหญ้าเทียม พอมาเล่นที่ไทยก็อากาศร้อนเกินไปนะครับฝนตกก็เปียกนะครับมันก็สามารถแก้ตัวได้ทุกอย่างครับ แต่ถ้าชนะก็พูดอีกแบบหนึ่งนะครับ ชินภัทรลีออนะครับที่พูดไปเมื่อกี้มีส่วนกับการเสียประตูทั้ง3ลูก แต่เขาก็ยังอยู่ครบ90นาทีนะครับขณะที่คนที่พอจะสร้างสรรค์เกมอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์กลับถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่60นะครับอันนี้ก็น่าคิดว่าทำไมมาซาทาระอิชิ ถึงต้องทำแบบนั้นนะครับขณะที่ประตูตามหลังอยู่แต่กลับเปลี่ยนตัวรุกอย่างชนาธิปออกไปนะครับ ส่วนชินภัทรลีออเราก็จะได้เห็น เจ้าตัวไปโชว์ฟอร์มกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคู่กับเอเลียสดอเลาะอย่างแน่นอนนะครับดูซิว่าจะเล่นได้เหมือนกับเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่นะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือหญ้าเทียมที่มีผลต่อเกมนะครับก็มีผลอยู่พอสมควรนะครับนักเตะไทยจับบอลไม่ได้นะครับเพราะเราไม่คุ้นชินเราซ้อมที่ไทย2วันนะครับกับสนามหญ้าเทียมและไปซ้อมต่อที่เติร์กเมนิสถานอีก3วันก็ถือว่าเราซ้อมแค่5วันนะครับกับนักเตะที่เล่นอยู่ที่ประเทศ และสโมสรของเติร์กเมนิสถานนะครับมีความคุ้นชินกับสนามนี้อยู่พอสมควรซึ่งนักเตะไทยหลายๆคนพี่เป้าก็มองว่าเล่นเหมือนกลัวเจ็บนะครับเพราะไม่ใช่พื้นสนามที่วิ่ง speed ได้เหมือนสนามหญ้าจริงนะครับมันจึงทำให้เกมของทีมชาติไทยเนี่ยขาดความดุดันไปเยอะมากนะครับทั้งเกมรุกและเกมรับ ส่วนคำถามที่ทุกคนสงสัยนะครับและก็ตั้งคำถามขึ้นมาหลายคำถามก็คือทำไมไม่เรียกตัวเก่าอย่างธีราทรบุญมาทันนะครับมาติดในทีมในทัวร์นาเมนต์ที่ต้องเอาชนะสถานเดียวแบบนี้นะครับประสบการณ์ความนิ่งความ และการคุมน้องๆในสนามนะครับสิ่งเหล่านี้สำคัญมากในวันที่ทีมต้องเจอกับความกดดันแบบนี้นะครับ ซึ่งธีราทรยังไงก็เป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของไทยอยู่แล้วนะครับและเล่นกลางได้อีกด้วยในตอนนี้ก็เล่นกองกลางให้กับบุรีรัมย์นะครับแต่พอไม่มีธีราทรทีมก็ขาดตัวที่จะเป็นที่พึ่งในเวลาคับขันไปเลยนะครับก็ต้องคิดใหม่ว่าในเกมหน้านะครับจะต้องเรียกตัวเก่าอย่างธีราทรเข้ามาเสริมหรือไม่ นะครับตอนนี้ไทยเหลืออีกแค่ เหลือ 4 นัดนะครับ 4 นัด ซึ่งบอกตรงๆว่าไม่ง่าย เพราะเติร์กเมนิสถานเก็บไปแล้ว 6 แต้มเต็มนะครับ จากนี้เราต้องชนะรวดอย่างสถานเดียวนะครับ และหวังให้แต้มของทีมอื่นนะครับ ทีมอื่นมาช่วยด้วย ซึ่งที่สำคัญก็คือกว่านั้นการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการจัดตัวนะครับ การตัดสินใจในเกมและการเปิดใจเรียกนักเตะประสบการณ์เข้ามาเติมเต็มให้กับทีมนะครับ อันนี้ต้องพึ่งพาอาศัยอิชินะครับ ว่าจะเด็ดขาดหรือไม่นะครับ หรือถ้ายังเป็นเหมือนเดิมก็จะต้องมาดูว่ามีอะไรเข้ามาแทรกแซงมีอะไรเข้ามาทำให้อิชิไม่กล้าตัดสินใจ อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับ เราคือแฟนบอลนะครับ เราสามารถตั้งคำถามได้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ นักเตะและโค้ชเดินหน้าสู้กันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปนี้นะครับ และเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยสู้อีก 4 นัดที่เหลือนะครับ เก็บ 12 แต้มนะครับให้ได้เพื่อจะเข้ารอบเป็นที่ 1นะครับ และภาวนาให้เติร์กเมนิสถานแต้มหล่นหายไปด้วยนะครับ อันนี้ต้องภาวนากันนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย